วันที่ 5 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางทัศนีผลชานิโก ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี นายวุฒิพงษ์เนียมหอม ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 5 และคณะ เข้าพบนายบันดาลสถิรชวาล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อหารือข้อราชการณห้องรับรองศรีสุราษฎร์ จากนั้นเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีประชุมการตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 รอบที่ 1 ณ ห้องตาปี ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัด โดยมีนางสาวจิตรา ราชแก้ว เกษตรและสหกรณ์จังหวัด ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตร และส่วนราชการระดับจังหวัด เข้าร่วมประชุมโดยที่ประชุมร่วมกันพิจารณาการขับเคลื่อนประเด็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เรื่องมาตรการพักชำระหนี้ การขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล การควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน หรือข้อร้องเรียนของประชาชน หรือการผลักดันการดำเนินโครงการมาตรการสำคัญในเชิงพื้นที่ของส่วนราชการ จากนั้นเวลา 14 นาฬิกา นายวุฒิพงษ์เนียมหอม ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 5 เป็นประธานการประชุมการตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 รอบที่ 1 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมประชุมพิจารณาการตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวง และตรวจติดตามนโยบาย และข้อสั่งการสำคัญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์